<laughs> คนคงงงนะอ่าโอเคครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมชื่อ ตานะครับผมเป็นเพื่อนท่านนะครับผมเป็นเพื่อนท่าน ผมเชื่อว่าทุกอย่างนะครับในชีวิตที่เรามีโอกาสได้อยู่ร่วมกันนะครับเราไม่ได้แค่เรื่องของการทำธุรกิจนะครับแต่เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกันนะครับวันนี้อีกเป็นอีกอีกอีกวันหนึ่งนะครับตลอดในเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับผมจะมีโอกาสได้มาก็เรียกว่ามานำเสนอนะครับเคล็ดลับความสำเร็จในชีวิตเป็นสูตรลับความสำเร็จที่เรามีโอกาสได้ใช้ร่วมใช้ชีวิตร่วมกันในครอบครัว Crowd one นะครับก็ผมก็รู้ว่าทุกท่านนะครับต้องการความสำเร็จแต่ความสำเร็จไม่ได้เกิดมาจากการแค่ความฟลุกนะครับความสำเร็จมาจากการที่เราต้องทำงานหนักต้องใช้ความพยายามและต้องใช้ความรู้ทั้งหมดนะครับดังนั้นวันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับทุกทุกย่างก้าวในชีวิตของเรานะครับมันไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับแล้วก็มีเขาเรียกมีมุมมองมีหลักคิดเยอะแยะมากมายนะครับที่จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าและก้าวอย่างมั่นคงด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมพยายามจะสื่อสารให้เพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับมีโอกาสได้ เข้าถึงความสำเร็จร่วมกันนะครับแต่แน่นอนครับมันเหมือนเราสร้างบ้านนะครับทุกท่านครับเราสร้างบ้านให้สวยแค่ไหนแต่ถ้าเราเราไม่วางรากฐานหรือเราไม่วางฐานบ้านให้มั่นคงเนี่ยสุดท้ายพอเจออุปสรรคเจอปัญหาหลายคนก็ไปต่อไม่ได้เหมือนบ้านอ่ะพอพอเจอพายุมาไม่ได้วางรากที่ดีสุดท้ายบ้านหลังนั้นก็พังลงได้ใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าวันนี้นะครับในฐานะที่เราทำ ธุรกิจนะครับโดยเฉพาะรูปแบบของการตลาดแบบ Crowd one นะครับผมเชื่อว่าถ้าเราวางรากฐานอย่างถูกต้องเราเข้าใจหรือเราสามารถใช้ระบบการตลาดที่ถูกต้องในในการนำเสนอผู้คนนะครับรวมถึงการพูดคุยธุรกิจที่ชัดเจนเนี่ยผมมั่นใจว่าคนจำนวนมากจะไม่ปฏิเสธในสิ่งที่เรานำเสนอแต่ถ้าเรานำเสนอผิดนะครับในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องผมก็กลัวว่าคนจำนวนมากเขาอาจจะปฏิเสธก็ได้นะครับดังนั้นวันนี้นะครับเราเราเชื่อว่าในการทำธุรกิจอยู่กันแบบยาวๆครับอยู่กันแบบยาวๆนะครับดังนั้นเองเนี่ยก็เลยเลยมีความตั้งใจอยากจะอ่าก็เรียกว่าใช้ความรู้ที่มีอยู่นะครับที่สั่งสมมานะไม่ว่าจะประกันทำงานประกันมาสิบกว่าปีนะครับแล้วก็อยู่ในวงการเครือข่ายก็สิบกว่าปีนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็เป็นวิทยากรรับเชิญนะครับในหลายๆที่ด้วยเช่นเดียวกันก็ทั้งหมดนี้คืออยากนำความรู้มาเพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนด้วยเช่นเดียวกันเพราะอะไรครับผมมีความเชื่ออย่างนี้นะครับว่าถ้าเราต้องการให้คนเนี่ยเขาสำสำเร็จในชีวิตได้เนี่ยนะครับความรู้เป็นสิ่งจำเป็นมากๆนะครับความรู้เป็นสิ่งจำเป็นมากๆและยิ่งเป็นความรู้ในอาชีพที่เราทำนะมันยิ่งมันยิ่งจำเป็นใหญ่เลยเพราะอะไรเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า ถ้าเราไม่รู้ในสิ่งที่เราทำถ้าเราไม่รู้ในสิ่งที่เราทำมันก็เป็นไปไม่ได้เลยว่าเราจะนำเสนอสิ่งที่เราทำให้คนอื่นรู้ได้เขาบอกเราต้องรู้ก่อนใช่ไหมเมื่อเรารู้คนอื่นก็รู้นะครับเพราะเราบอกเขาถูกไหมครับเรานำเสนอในสิ่งที่เรารู้เนี่ยมันจะง่ายกว่าเพราะฉะนั้นการรู้ความรู้มันเกิดมาจากการเรียนถ้าเราเรียนรู้เราเราใช้เวลาศึกษาในความรู้เหล่านี้ครับมันจะสามารถทำให้เราเองเนี่ยเขาเรียกว่า ถ่ายทอดต่อได้นะครับดังนั้นวันนี้สิ่งสำคัญแรกของการที่เราจะประสบความสำเร็จก็คือเรื่องของความคิดทุกท่านรู้ไหมว่าความคิดเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตคนได้เขาบอกแค่เปลี่ยนความคิดนะครับชีวิตเปลี่ยนได้เลยอันนี้เรื่องจริงนะครับหลายๆคนนะครับกำลัง กำลังอาจจะอยู่ในความคิดแบบเดิมๆหรืออยู่ในกรอบเดิมๆที่ไม่ได้มีโอกาสได้เขาเรียกว่าไม่ไม่ได้มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงหรือไม่มีโอกาสได้มีคนมาแนะแนวหรือมาใส่ความคิดใหม่ๆนะครับผมผมเชื่ออย่างนี้ครับว่าถ้ามีการพูดคุยกันอยู่ทุกอย่างทุกวันนะครับอย่างน้อยความคิดบางอย่างก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นถูกไหมครับผมก็เลยคิดว่าวันนี้นะครับถ้าเราได้ได้ได้สื่อสารหากันได้มีโอกาสได้ ก็เรียกนะมาจัดคล้ายๆเป็นเหมือนกับเวทีการนำเสนอนะเป็นเหมือนกับไลฟ์สดเป็นเหมือนเวทีการนำเสนอในสิ่งที่ ส่วนตัวมีนะครับส่วนตัวมีวันนี้ผมมามาบ้านเพื่อนนะครับแล้วก็ เนื่องจากไม่ทันแล้วก็เลยต้องไลฟ์สดที่นี่เลยนะครับ <laughs> ก็เลยไลฟ์สดที่นี่เลยนะครับฉากข้างหลังนี่สวยใช่ไหม <laughs> ไลฟ์สดที่นี่เลยนะครับก็เลยจะบอกทุกท่านว่า วันนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำเสนอมีทั้งหมดประมาณยี่สิบเรื่องนะประมาณยี่สิบเรื่องต่อเนื่องกันนะครับทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงครับไม่เยอะครับทุกท่านแต่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆตรงที่ว่า คือวันนี้การเริ่มต้นทุกอย่างครับมันต้องเริ่มต้นจากความคิดก่อนถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่มีความคิดที่ต้องการประสบความสำเร็จนะแค่เราคิดว่าเราต้องการประสบความสำเร็จเดี๋ยววิธีการมันจะมาเองถูกไหมหรือแค่เราคิดเราเราคิดเรื่องของว่าจะทำไงก็ได้เรามีความสุขหรือจะเปลี่ยนความคิดยังไงเราเปลี่ยน เราเปลี่ยน mindset เรายังไงเนี่ยแค่เราคิดนะแค่เราคิดนะดูแล้วเมาเมาเมาอ๋อนี่ไงคุยกับผู้จัดการเมาพอดี <laughs> นะคุยกับผู้จัดการเมาพอดีนะฮะโอเคนะครับแค่เขาบอกแค่เราคิดนะครับเราคิดเราคิดดีเราคิดถูกนะครับมันก็เหมือนการใส่เสื้อแล้วติดกระดุมเม็ดแรกถูกใช่ป่ะ เม็ดต่อๆไปมันก็ถูกใช่ไหมเหมือนกันครับการทำการดำเนินชีวิตหรือการใช้ชีวิตในในโลกธุรกิจก็เหมือนกันถ้าเราเราไม่สามารถศึกษาหรือเรารู้ไม่ไม่ทั้งหมดในทุกๆเรื่องนะครับสุดท้ายสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั่นคืออะไรรู้ไหม พอเราเดินเดินไปเนี่ยมันไปถึงมันไม่สามารถไปถึงฝั่งฝันหรือไม่สามารถไปถึงเส้นชัยได้เพราะอะไรเพราะสิ่งที่เราคิดวันแรกหรือการสตาร์ทครั้งแรกหรือเป้าหมายที่เราต้องการจะออกไปครั้งแรกมันผิดไงเหมือนเราตั้งใจจะไปอ่าจะไปเชียงใหม่เงี้ยแต่เราตั้งเข็มทิศชีวิตผิดนะครับเข็มทิศไปไหนรู้ไหมเข็มทิศมันไปอยู่ที่หาดใหญ่เงี้ย เราจะไปเชียงใหม่แต่ตั้งเข็มทิศผิดเพราะไม่ได้ศึกษาแผนที่หรือไม่ได้ศึกษาวิธีการจะไปเชียงใหม่แต่เราตั้งเข็มทิศไปที่อะไรครับหาดใหญ่ผมถามหน่อยนะจะไปถึงเชียงใหม่ไหมครับ <laughs> ถูกไหมสุดท้ายบางทีเราเองก็ต้องกลับลำหรืออาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความคิดใหม่จริงไหมครับ <laughs> อันนี้ก็เรียกว่าสำคัญมากๆผมก็เลยคิดว่าเออวันนี้ถ้าเราเรามามีโอกาสได้มารีแลกซ์กันมาคุยกันนะครับทุกๆวันนะครับอย่างน้อยๆวันละนิดวันละหน่อยนะครับเป็นการเติมเต็มนะครับผมไม่ได้ เก่งนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมาสอนท่านไม่ใช่แต่อยากจะบอกว่าอย่างน้อยประสบการณ์มันอาจจะทำให้เราเองได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะตาลายขวดข้างหลังอ๋อไม่ได้สนใจผมเลยใช่ไหมสนใจขวดข้างหลังโอ้ผมไม่น่าใช้ location ตัวนี้เลยนะ <laughs> นะก็อยากจะบอกสามารถกดไลค์กดแชร์เลยนะครับอย่างน้อยก็เป็นประโยชน์นะครับกับทุกๆคนนะครับไม่มากก็น้อยนะไม่มากก็น้อยผมพยายามส่งข้อมูลไปเพราะเนื่องจากว่าอย่างน้อยก็ทั้งหมดนี้คือหมวดปมเป็นเรื่องของ Crowd วันนะครับแต่วันนี้ผมอยากให้ทุกคนทุกคนมาอยู่ในหมวดของการใช้ความคิดก่อนเพราะว่าถ้าเราคิดเป็นนะครับเราคิดเป็นเราตัดสินใจในสิ่งที่มันถูกต้องนะครับเราเปลี่ยนความคิดได้ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนจริงๆครับเหมือนอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างเนาะ ประเทศอเมริกาใช่ไหมมีประธานาธิบดีผิวสีคนแรกใช่ป่ะก็คือบารักโอบามานะบารักโอบามาเนี่ยใช้คำว่า change คือเปลี่ยนเนี่ยนะคือเปลี่ยนเลยคือบางทีบางครั้งเราเองก็ต้อง change ตัวเองเหมือนกันใช่ป่ะเราต้องเปลี่ยนตัวเองเหมือนกันเพราะถ้าเราอยู่แบบเดิมๆเราเคยทำแบบเดิมๆแล้วผลลัพธ์มันออกแบบเดิมๆถ้าเราเปลี่ยนใหม่ล่ะเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนโจทย์ใหม่เราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ผมเชื่อว่าผลลัพธ์มันก็จะเป็นสิ่งที่ใหม่นะครับดังนั้นการตัดสินใจหรือการคิดอะไรแต่ละเรื่องนะครับมันสำคัญมากๆครับทุกท่านมันสำคัญมากๆดังนั้นครับเขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าคิดลบนะชีวิตจะไปไกลยากมากเลยมันจะจมปักอยู่กับสิ่งเดิมๆจะจมปักอยู่กับสิ่งที่เขาเรียกว่าสถานการณ์บางอย่างมันก็จะรุมเร้าให้คิดแต่เรื่องเดิมๆอ่ะและไม่ยอมไปได้ไกลนะครับเพราะเราเรายังคิดอยู่เขาเรียกว่ายึดยึดติดอยู่หรือความคิดอยู่กับแบบเดิมๆอ่ะไม่ยอมที่เราจะเปลี่ยนกรอบความคิดใหม่หรือบางทีหรือบางทีเราคิดอยู่ในกรอบเดิมๆใช่ไหมทุกท่านครับถ้าวันนี้นะเราสิบกว่าปียี่สิบกว่าปีที่เราทำอาชีพมาเนี่ยมันสามารถทำให้เราสำเร็จปัจจุบันนี้เราคงสำเร็จไปแล้วมั้งถูกไหมครับเขาบอกว่าทำทำงานหรือว่าเขาบอกว่าอะไรนะ เอ่อทำงานผิดที่เนี่ยนะทำงานผิดที่สิบปีก็ไม่มีทางรวยถ้าเรายืนอยู่ผิดที่หรือทำงานผิดที่เนี่ยสิบปีไม่มีทางรวยได้เลยทุกท่านว่าจริงไหมครับแต่ในความเป็นจริงก็คือว่าถ้าเราต้องการความสำเร็จในชีวิตเราเลือกที่จะยืนถูกที่ได้ไหมเลือกเลือกที่จะยืนในถูกธุรกิจปีเดียวก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้เลยสามารถร่ำรวยได้เลยแต่คำถามคือว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ไงเราก็ต้องมาศึกษาต้องมาเรียนรู้กันดังนั้นวันนี้อยากจะให้ทุกท่านนะครับอยากจะให้ทุกท่านสามารถที่จะตัดสินใจลองเปลี่ยนมุมมองใหม่เปลี่ยนความคิดใหม่ลองเปลี่ยน ก็เรียกว่ากติกาชีวิตใหม่ดูว่าถ้าเราเลือกที่จะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอยากให้ท่านเลือกธุรกิจที่หนึ่งมันมีความพร้อมองค์ประกอบทุกอย่างมันครบนะบริษัทใช่สินค้าใช่แผนการตลาดใช่ทีมใช่ถูกไหมรูปแบบทุกอย่างมันมันมันใช่หมดอย่างเงี้ยมันมันพร้อมที่จะ support มันพร้อมที่จะทำให้เราเองเนี่ยไปได้ไกลในชีวิตดังนั้นเขาก็บอกว่าคนเราเนี่ยถ้าจะเปลี่ยนความคิดได้เนี่ยอันดับแรกคือต้องมีสติถูกไหม <laughs> ต้องมีสติ บางส่วนใหญ่เราเนี่ยทุกคนไม่มีใครหรอกครับที่ไม่ต้องการความร่ำรวยใช่ป่ะทุกคนอยากรวยนะแต่แต่พอคำว่าอยากรวยก็มาในชีวิตเนี่ยบางคนก็ตัดสินใจง่ายๆนะครับโดยที่ไม่ได้คิดหรือไม่ได้ไตร่ตรองว่าแล้วจะรวยด้วยวิธีไหนถูกไหมบางคนบอกว่าอยากรวยแต่ไม่อยากทำงานอย่างเงี้ยอยากรวยแต่ไม่อยากทำงานซึ่งในความเป็นจริงมันก็ยากนะทุกท่านครับคนที่ต้องการความร่ำรวยแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยยากจริงๆเพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่เราจะถูกหลอกได้ง่ายๆใช่ไหมสังเกตไหมว่าคนคนที่อยากรวยและไม่ทำงานเนี่ย หวยเลยขายดีไงใช่ไหมหรือมันนี่เกมก็เลยเลยขายดีมากเลยเพราะอะไรครับเป็นการเป็นการบอกว่าเงินลงทุนเท่านั้นจะได้เท่านี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ในความเป็นจริงทุกท่านครับถ้าเราต้องการความร่ำรวยหรือเราต้องการความมั่งคั่งในชีวิตหรือการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยการเริ่มต้นการคิดการใคร่ครวญการดูว่าธุรกิจอะไรจะตอบโจทย์ชีวิตของเราอันนั้นสำคัญมากเพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะอยากให้ท่านมีสติมากขึ้นนะครับในการที่จะก้าวเข้ามาสู่ในรูปแบบของการตลาดในเรื่องของคำว่า online product หรือแพลตฟอร์มนะครับทุกท่านครับวันนี้ Crowd วันเป็นธุรกิจแพลตฟอร์มนะครับเป็นธุรกิจที่สามารถเติมเต็มการตลาดยุคใหม่นะครับเติมเต็มการตลาดยุคใหม่สามารถที่จะสื่อสารความสำเร็จไปสู่คนทั่วโลกได้อะไรที่มันเป็นเรื่องของการตลาดที่มันส่งส่งผ่านจำนวนคนผู้คนทั่วโลกได้เนี่ยมันดีมากๆเลยเพราะอะไรเพราะเนื่องจากว่าไม่มีข้อจำกัดในการส่ง Crowd วันไม่ต้องพึ่งโลจิสติกถูกป่ะ Crowd วันไม่ต้องพึ่งเคอรี่ไม่ต้องพึ่งไม่ต้องพึ่งไปรษณีย์ไม่ต้องพึ่งการขนส่งเลย Crowd วันพึ่งอะไรรู้ไหมครับ Crowd วันพึ่งอินเทอร์เน็ต <laughs> ที่ไหนมีอินเทอร์เน็ตเราสามารถส่งไปทุกที่นั่นคือหมายความว่าการเลือกหรือการคิดเนี่ยมันก็มีผลถูกไหมครับถ้าเรายอมเรายังติดอยู่กับรูปแบบเดิมๆต้องเจอหน้ากันต้องอ่ามาใช้เวลาด้วยกันมาต้องมานั่งเข้าแคมป์ด้วยกันมานั่งฟังการบรรยายมีเวทีมีผู้บรรยายนะครับแล้วก็อันนี้อันนี้มันก็พอเจอวิกฤตแบบเนี้ยเจอวิกฤตแบบโควิดโควิด สิบเก้า เป็นไงไปต่อไม่เป็นเลยเพราะอะไรครับบางทีการเจอเจอกันก็เป็นเรื่องยากลำบากใช่ป่ะเพราะนั้นเองเนี่ยเราต้องมาเรียนรู้ใหม่ไหมครับว่าแล้วถ้าการตลาดของ Crowd วันเขาบอกว่าเป็นออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วเราจะทำไงให้คำว่าออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสามารถก้าวไปข้างหน้าได้และมันเติบโตได้จริงๆถูกไหมไอ้ทั้งหมดเนี้ยเราต้องมาเรียนรู้ด้วยกันมาเปลี่ยนมาเปลี่ยน mindset มาเปลี่ยนวิธีคิดด้วยกันนะครับดังนั้นอยากจะบอกทุกท่านนะครับว่าความคิดเปลี่ยนชีวิตเราก็เปลี่ยนนะครับความคิดไปความคิดถูกชีวิตเราก็ถูกมีความสำคัญมากหลายๆคนนะครับอยู่ในกับดักของความคิดเดิมๆตลอดบางทีบางคนก็คิดโทษตัวเองนะบางคนคิดอะไรรู้ไหมโทษตัวเองเกิดมาในสภาพที่ลำบากครอบครัวยากจนนะครับไม่มีโอกาสได้เรียนสูงๆไอ้นี่ความคิดแบบนี้มันเลยจำกัดศักยภาพตัวเองจริงป่ะพอคิดแบบนี้ศักยภาพตัวเองมาเลยมันก็เลยมีปัญหาไงหลายคนไปหลายคนไม่กล้าที่จะมันก็บอกว่าถ้าเราจะได้ เราจะได้ลูกเสือเนี่ยเราต้องทำไงครับต้องเข้าถ้ำเสือถูกป่ะมันก็ต้องมันก็ต้องเรียนรู้ที่จะหาวิธีการเข้าไปใช่ไหมเหมือนเมื่อตอนอ่าตอนอ่าสายๆใช่ป่ะ ตอนเช้านะตอนเช้าผมก็ถามว่าเราจะเอาช้างเข้าตู้เย็นได้ไงอ่าเราจะเอาช้างเข้าตู้เย็นได้ไง อ่าเข้าได้ไหมเข้าได้ถ้าตู้เย็นมันใหญ่พอถูกป่ะเหมือนกันบางทีบางอย่างธุรกิจบางอย่างเราถ้าเราไม่เปิดโลกทัศน์ความคิดเราก็รองรับความสำเร็จแบบใหญ่ๆก็ไม่ได้เหมือนกันเราจะเอาช้างเข้าตู้เย็นได้มันต้องตู้เย็นที่ที่ใหญ่พอถูกป่ะแล้วถ้าเราจะเอายีราฟเข้าตู้เย็นอีกล่ะเราต้องมีขั้นตอนแบบไหนก็ต้องเอาเอาช้างออกก่อน <laughs> แล้วค่อยเอายีราฟเข้าหลักการชีวิตเป็นแบบนี้ไหม บางทีนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนชีวิตแต่เราไม่ยอมทิ้งความคิดเดิมๆเราไม่ยอมทิ้งทิ้งวิถีเดิมๆแล้วเราจะนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเราได้ไงจริงไหมครับเขาบอกเหมือนเราไม่ตายต่อตนเองสภาพชีวิตใหม่จะเข้ามาได้ไงจริงไหมบางคนบางคนชอบคิดแต่เรื่องคิดแต่เรื่องเดิมๆคิดแต่อดีตคิดแต่คิดแต่เรื่องแบบเขาเรียกว่าคือจำกัดตัวเองตลอดเวลาและเราเราเราไม่เชงดูล่ะเราไม่เปลี่ยนความคิดใหม่ดูล่ะใส่ความคิดดีๆลงไปได้ไหมใช่ไหมใส่ความคิดดีๆลงไปได้ไหมก็บอกว่าถ้าเราต้องการทำอย่างเงี้ยแน่นอนครับ สิ่งสำคัญมากๆที่จะทำให้เราเองเนี่ยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขใช้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขก็คือเรื่องของอะไรเขาบอกว่าเราต้องเรียนรู้นะเรียนรู้ที่จะ วางตัวเองลงให้เป็น เรียนรู้ที่จะวางตัวเองลงให้เป็นหมายความว่าไงครับหมายความว่าวันนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาพแบบไหนเราจะจำกัดแบบไหนเราต้องพอใจในสิ่งที่เรามีก่อนและเติมเต็มสิ่งใหม่เข้ามาพอใจสิ่งที่มีก่อนแล้วเติมเต็มสิ่งใหม่เข้ามานั่นหมายความว่าสมมติบางคนทำงานประจำอยู่เราทำงานประจำอยู่เราทำอา Crowd วัน เสริมได้ไหมได้ครับทุกท่านแต่เราต้องต้องพร้อมที่จะเรียกว่าเสียสละเวลาเพิ่มถูกไหมบางคนใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ทำงานพอหกห้าโมงเย็นกลับไปก็ไปฉลองกับเพื่อนนู่นนี่นั่นก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้เสียสละเวลาเพิ่มแล้วความแล้วเราจะไปไกลกว่าเดิมได้ไงมันเป็นไปไม่ได้เลยจริงไหมครับดังนั้นถ้าเราต้องการความสำเร็จในธุรกิจเรามีอาชีพเดิมอยู่เราก็แค่จัดเวลาเพิ่มอีกวันละสองชั่วโมงสามชั่วโมงทำอะไรครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากธุรกิจใน Crowd วัน เพราะอะไรเพราะธุรกิจ Crowd วัน มีองค์ความรู้หรือมีความรู้เยอะมากๆที่ทำให้เราเองเนี่ยสามารถรู้และเข้าถึงบริษัทได้ง่ายๆนะครับเรามีคลิปเยอะมากเรามีอ่า ไม่ใช่แค่คลิปอย่างเดียวนะเรามีรูปแบบการตลาดที่มีเขาเรียกว่ามีการส่งต่อเยอะมากๆเลยนะครับเราสามารถเข้าไปเรียน Back Office เราเข้าไปใน User Account ของเราเราสามารถเข้าถึงบริษัทได้หลากหลายช่องทางบางคนอยากรู้ข้อมูลเรื่อง Crowd วัน ก็แค่ search Google ก็ได้แหละจริงไหมทุกวันนี้นะครับมีรูปแบบการตลาดใน Crowd วัน เยอะมากๆที่พร้อมจะเสิร์ฟพวกเราให้ประสบความสำเร็จเห็นไหมคืออาชีพเดิมเราก็ทำอยู่ก็บอกว่าคือพอใจในสิ่งที่มีอยู่ไม่ได้หมายความว่าเราจนก็จนอยู่อย่างนั้นไม่ใช่นะครับเหมือนอย่างในหลวงรเก้าบอกไงรู้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้บอกว่าเราเราอยู่ในสภาพนั้นก็จบอย่างนั้นแค่เราก็เรียกว่าวางตัวเองลงให้เป็นถูกไหมแล้วนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาหลักง่ายๆคือเหมือนกับการถ่อมใจอ่ะยอมเรียนรู้ใหม่ๆนะครับบางคนบางคนรู้เท่านี้ก็ฉันก็บอกว่าฉันไม่เอาใหม่แล้วฉันขอรู้แค่นี้ฉันขอทำอยู่แค่นี้ฉันพอใจแล้วฉันภูมิใจแล้วทุกท่านครับจริงๆในชีวิตนี้เราอาจจะไปได้ไกลมากกว่าเคยได้ยินเอ่อเคยได้ยินคำอำเพยหรือว่าสุภาษิตไทยไหมเขาบอกว่าก็บอกศักยภาพคนเราเนี่ยมันมีมากกว่านี้ปัจจุบันนี้เราใช้ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนอะศักยภาพความความความสามารถที่เรามีอยู่เนี่ยเราใช้ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะถ้าสมองเราแบบถูกเปิดออกมามากกว่านี้นะครับเขาบอกรอยหยักในสมองเรามันมีเยอะมากนะแต่ที่ผ่านมามันใช้น้อยมากไงพอมันใช้น้อยมากปุ๊บเนี่ยบางทีศักยภาพความสามารถหลายอย่างมันก็ไม่ถูกเอาออกไปไงทุกท่านไม่ถูกใช้พลังหรือไม่ถูกไม่ได้ถูกขับเคลื่อนเต็มที่ไงสุดท้ายเราก็รู้สึกอยู่เงี้ยแค่นี้แค่นี้พอแค่นี้แค่นี้พอแล้วทุกท่านครับพอจริงเหรอ ท่านว่าพอจริงเหรอเราเรามีสิทธิ์เลือกเพิ่มเติมได้ไหมเรามีสิทธิ์เลือกที่จะไปได้ไกลกว่าเดิมได้ไหมเพราะเองเนี่ยคำว่าจริงๆคำว่าพอใจในสิ่งที่มีอยู่เนี่ยก็คือเราเขาเรียกว่ามันวางตัวเดิมมันวางตัวเก่าไว้ได้จริงๆแต่เราต้องหาอะไรเสริมเพื่อเพิ่มเติมความสามารถเพิ่มเติมความรู้มากขึ้นได้จริงไหมครับผมเห็นผมเห็นหลายคนนะครับเริ่มต้นธุรกิจ Crowd วันนะบางคนเริ่มต้นจะไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีอะไรเลยแต่สิ่งหนึ่งที่เขามีคืออะไรไหมความขยัน ขยันเรียนรู้ขยันศึกษาขยันบอกต่อขยัน recruit ขยันส่งความสำเร็จให้กับคนมากมายโดยที่ไม่คิดอะไรแค่คิดอย่างเดียวว่าคืออยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จ คิดอย่างเดียวคืออยากให้คนประสบความสำเร็จแค่คิดอย่างนี้ก็กล้าส่งแล้วกล้าส่งกล้าโพสต์กล้าแชร์นะครับกล้าโทรทั้งหมดนี้มันเกิดมาจากอะไรมัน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 เกิดมาจากเขาคิดก่อนว่าเขาคิดดีไงเขาคิดว่าเขาธุรกิจเนี้ยเขาอยากให้เพื่อนเขาได้อ่าเข้าถึงอยากให้เพื่อนประสบความสำเร็จเขาเลยความกล้าก็เลยบังเกิดไงถ้าเราไม่คิดแบบนี้ผมว่าบางทีมันก็ยากเนอะจริงไหมครับมันก็ยากมากๆก็เลยอยากจะบอกว่าวันนี้ เอ่อเราต้องเชนความคิดตัวซะหน่อยตัวตัวเองซะหน่อยนะครับเราถึงจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ผมก็เลยอยากจะบอกว่าวันนี้หลักหลักอีกอีกเรื่องหนึ่งที่จะทำให้เราเองเนี่ยเขาเรียกเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าพอเราเปลี่ยนความคิดเนี่ย เขาเรียกความเชื่อมันบังเกิดขึ้นนะคืออะไรไหมเชื่อมั่นในตัวท่านเองเชื่อมั่นในศักยภาพที่เรามีอยู่ทุกท่านครับเราทุกคนเกิดมาไม่ต่างกันหรอกจริงป่ะเราทุกคนเกิดมาไม่ต่างกันทุกคนเราไม่ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับเสื้อผ้าเราไม่ได้เกิดมาพร้อมกับความรู้ <laughs> เราไม่ได้เกิดเกิดเกิดมาเพราะว่าสรรพสิ่งทั้งหมดอยู่รอบตัวเราเราเกิดมาเหมือนกันหมดเลยแต่เราแค่มาเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดหายไปใช่ป่ะดังนั้นถ้าวันนี้ผมเชื่อทุกคนมีศักยภาพเรามีความสามารถแค่เราเชื่อว่าเรามีความสามารถและเราก็พยายามค่อยๆปลดปล่อยตัวเราเองไปท่านเคยแกะเชือกที่ผูกแน่นๆไหม ท่านเคยเจอแบบคือการแกะเชือกผูกแน่นแกะยากมากนะแต่ทุกท่านเชื่อไหมถ้าเรามีความพยายามเนี่ยเราค่อยๆใจเย็นๆนะครับเหมือนคนอ่าเขาเรียกอะไรคนร้อยด้ายอ่ะร้อยด้ายร้อยด้ายผ่านรูเข็มโอ้โหรูมันเล็กมากเลยนะแล้วแล้วคนที่จะร้อยด้ายได้เนี่ยเราต้องมีสติมากต้องมีสมาธิมากเลยนะที่จะตั้งใจที่จะร้อยอ่ะถ้าคนอารมณ์ร้อนหรือเป็นคนที่แบบคือเป็นคนที่ไม่หนักแน่นหรือเขาเรียกว่าอะไรนะไม่จดจ่ออ่ะสุดท้ายเราร้อยได้ไหมมันร้อยไม่ได้ทีหรือสุดท้ายก็ไม่เอาละไม่ทำแล้วอ่าเป็นอย่างนี้หลายคนพอทำธุรกิจมาถึงจุดหนึ่งพอเจอปัญหา recruit คนก็ไม่เอาคนนี้ก็ไม่เอาคนที่สองก็ไม่เอาคนที่สามก็ไม่เอารู้สึกไม่เอาแล้วมันยากธุรกิจนี้มันยากไม่อยากทำแล้วนะความคิดเดิมๆกลับมาแล้วแค่แค่เจออุปสรรคปัญหาแบบเดิมๆแบบที่เคยเจอมาดิแค่ไม่กี่เรื่องเรารู้สึกเราท้อแล้วทั้งทั้งที่เป้าหมายมันชัดนะบางคนมีเป้าหมายชัด ทีนี้พอพอพอเป้าหมายชัดแล้วมันไปไกลไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องมาดูว่าจริงๆเนี่ยการเริ่มต้นหรือการที่จะปลดปล่อยศักยภาพของตัวท่านเองเนี่ยท่านท่านวอน ต้องการแค่ต้องการหรือ need <laughs> need คือความจำเป็น นี่คือเขาเรียกว่า need เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบลงลึกมากๆเลย คือ want เนี่ยบางทีเราแค่ต้องการเนี่ยถ้าอะไรที่มันไม่เอื้อหรือบรรยากาศรอบข้างไม่ได้เราก็ไม่เอาแล้วมันมันเป็นแค่ความต้องการ แต่ถ้า need เนี่ยมันเป็นความจำเป็นไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้ เราต้องเราต้องสำเร็จใน Crowd วันให้ได้เห็นไหมไม่ได้ไม่ได้ต้องได้ เราต้องสำเร็จใน Crowd วันให้ได้มันเป็น need เพราะอะไรเพราะลูกการเรียนการศึกษาลูกรออยู่ บ้านที่กำลังถูกถูกยึดรออยู่รถกำลังถูกยึดรออยู่ถูกไหมครอบครัวกำลังเจอวิกฤตในชีวิตรออยู่มันมันมันไม่สำเร็จไม่ได้มันเดินมันไม่รีบไม่ได้มันไม่ตั้งใจไม่ได้เขาเรียกว่า need เนี่ย need เนี่ยเมื่อเจออุปสรรคเจอปัญหาเขาจะไม่ยอมแพ้แต่ถ้า want เนี่ยมาเจออะไรนิดหน่อยมันแค่มันแค่ความต้องการมันเป็นแค่เปลือกนอกไงมันไม่ถึงข้างในถูกไหมครับดังนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นแค่เปลือกนอกพอเจออะไรนิดหน่อยมันก็ท้อแล้วอ่ะดังนั้นอยากจะบอกทุกท่านนะครับว่าศักยภาพเราทุกคนมีครับผมเชื่อทุกคนในห้องนี้ที่ที่ที่ดูดูไลฟ์สดอยู่นะครับแล้วก็หลายๆคนที่ดูย้อนหลังนะครับท่านมีศักยภาพมากอย่าประเมินตัวเองผิดนะครับอย่าประเมินตัวเองผิดหรืออย่าดูถูกตัวเองครับทุกท่านอย่าดูถูกตัวเองดังนั้นจงใส่พลังความความเชื่อจงใส่พลังว่ากับตัวเราเป็นเขาเรียกความคิดบวกคำพูดบวกใช่ไหมเราต้องเชื่อมั่นว่าเราเป็นคนที่มีศักยภาพเราเป็นคนที่ มีความเก่งนะถึงแม้ถ้าอาจจะเรียนจบไม่สูงทุกท่านครับท่านดูนะนักธุรกิจหลายคนคนที่ประสบความสำเร็จหลายคนจบแค่อะไรครับบางทีจบแค่ป สี่ บางคนไม่ได้ไม่ได้ศึกษาอะไรมากด้วยซ้ำไปขึ้นมาเพิ่งมาศึกษาตอนหลังที่ที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีถูกไหมครับดังนั้นไม่ได้บอกว่าการศึกษาเป็นเป็นสิ่งที่เป็นรากฐานความสำเร็จเสมอไปไม่ใช่นะครับบางคนจบมาสูงๆแต่ก็ไม่สามารถไปได้ไกลได้เพราะอะไรครับบางครั้งเขาอาจจะไม่เปิดโลกทัศน์ความคิดเขาเขาไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาอยากจะอยู่ที่ที่เดิมๆเนี่ยก็เขารู้แล้วรู้แล้วไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยเลยคนจำนวนมากไปไกลไม่ได้ผมเลยบอกวันนี้ถ้าเราต้องการความสำเร็จนะครับเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราต้องเข้ามาถึงจุดหนึ่งของการที่เรามีความเชื่อมั่นในตัวท่านเองศักยภาพท่านมีนะครับจงบอกกับตัวเองนะเราเป็นคนที่มีศักยภาพเราเป็นคนเก่งมากๆ บอกตัวเองอย่างนี้นะเราเป็นคนเก่งมากๆเราเป็นคนที่สำเร็จแน่นอนเราเป็นคนที่ร่ำรวยแน่นอนเราจะเป็นคนช่วยคนมากมายให้ประสบความสำเร็จทุกท่านครับพูดอย่างนี้ทุกวันไม่ได้แบบไม่ได้หมายความว่าพูดและไม่ทำอะไรนะแต่การพูดมันเป็นการเติมพลังมันเป็นการเติมไฟให้กับตัวเองที่จะลุกขึ้นมาที่จะเรียกว่าปลดล็อกชีวิตตัวเองถูกไหมอยากให้เราตั้งเป้าว่าขอให้เราเป็นคนจนขอให้เราเป็นคนจนคนสุดท้ายในตระกูลของเราและจากนี้ไปเราจะเป็นคนแรกของตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดท่านทำได้ไหมครับทั้งหมดนี้เกิดจากอะไรไหมมันเกิดจาก mindset มันเกิดจากความคิดมันเกิดจากเปลี่ยนแปลงมุมมองของชีวิตถ้าท่านไม่ไม่เปลี่ยนแบบนี้ไม่เปลี่ยนความคิดแบบนี้ท่านจะไปไกลไม่ได้พอเจอปัญหานิดหน่อยท่านก็จะท้อแล้วถูกไหมครับท่านก็จะท้อแล้วดังนั้นเองเนี่ยถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนความคิดหรือเราจะเปลี่ยนชีวิตได้เนี่ยเราเองต้องมั่นใจในศักยภาพของเรามั่นใจในความในในความเป็นตัวตนของเราอะนะครับอย่าดูถูกตัวเองครับทุกท่าน อย่าดูถูกตัวเองผมเชื่อว่า เราทุกคนนะครับ อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตใช่ไหมแน่นอนครับท่านเลือกถูกแล้วผมผมฟันธงว่าท่านเลือกอาชีพถูกแล้วที่เดินกับ Crowd วัน ท่านเลือกอาชีพถูกแล้วที่เดินกับ Crowd วัน เหลือเพียงแค่ว่าจะต้องทำยังไงให้ปลายทางที่เขาบอกว่าเป็นตำแหน่งต่างๆ Ambassador สามดาวอย่างเงี้ยปลายทางอย่างเงี้ยนะมันจะไปยังไงต่างหากจริงไหมมันจะไปยังไงแน่นอนครับมันไปแน่ๆมันถึงแน่ๆถูกไหมครับแต่เราจะต้องหาวิธีการที่จะไปให้ถึงตำแหน่ง Ambassador สามดาว นี่คือการที่เราต้องมาเรียนรู้ต้องมาหาความต้องมาหา จุดแห่งความสำเร็จใช่ไหมจุดแห่งความสำเร็จร่วมกันนะครับโดยเฉพาะหลังจากวันนี้ไปเนี่ยท่านจะได้ฟังเกี่ยวเรื่องราวของการสร้างศูนย์การเรียนรู้ทางอากาศจะได้ฟังเกี่ยวเรื่องราวของชีวิตในการเริ่มต้นธุรกิจใน Crowd วัน ทุกท่านครับไม่มีใครไม่มีจุดเริ่มต้นการจะมีก้าวที่สองได้ต้องมีก้าวแรกจะไปจะไปบันไดขั้นที่สองได้ต้องมีขั้นแรกจริงไหมเราจะจบเป็นปริญญาตรีได้ถ้าไม่ผ่านป หนึ่ง ป สอง ป สาม ไม่ไม่ผ่านประถมไม่ไม่ผ่านมัธยมถ้าจะจบปริญญาตรีได้ยังไงถูกไหมบางคนบอกเรียนรัดอาจารย์เรียนรัดไม่เป็นไรครับถึงแม้เรียนรัดก็ต้องต้องเรียนปรับพื้นฐานอยู่ดีจริงไหมครับ <laughs> ไม่งั้นจะจบไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมมันต้องมีระบบครับเพราะนั้นผมเริ่มต้นตอนแรกที่ผมบอกว่าวันนี้บ้านเราสวยหรูแค่ไหนนะก็ความคิดดีแค่ไหนแต่รากฐานมันไม่ถูกอ่ะ ท่านท่านไม่ได้คิดดีตั้งแต่เริ่มต้นน่ะสุดท้ายทุกอย่างก็พังลงได้ทุกท่านครับวันนี้การเริ่มต้นในชีวิตมันเป็นเรื่องของการที่เราปรับ mindset ปรับความคิดของเราก่อนแล้วเราจะไปไกลมากๆเราจะไปไกลมากก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับว่าถ้าเราต้องการความสำเร็จในชีวิตการเปลี่ยนความคิดเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับการเปลี่ยนความคิดที่เป็นเรื่องที่สำคัญมากอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะฝากไว้คือการเขาเรียกว่า มุมมองของ มองมองคนอ่ะมองผู้คนมองเพื่อนอ่ะทุกท่านครับผมผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่ไม่ โดยส่วนตัวไม่เคยโกรธใครเนาะ โกรธคือถ้าเราโกรธได้ก็บอกโกรธก็แป๊บเดียวอาจจะบางอย่างที่เขาทำผิดเราโกรธได้แต่เราต้องเรียนรู้ให้อภัยคนง่ายๆอันนี้สำคัญมากๆทุกท่านรู้ไหมว่าลักษณะหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยสามารถมีความสุขได้หรือมีชีวิตที่เต็มไปด้วยเขาเรียกว่าสันติสุขหรือใจที่มันเต็มไปด้วยความสดสดชื่นสดใหม่เนี่ยคือเรียนรู้ที่จะให้อภัยคนแบบง่ายๆอันนี้สำคัญนะทุกท่านครับเพราะอะไรเพราะถ้าท่านยึดติดอยู่กับความคิดเดิมๆถ้าใครมาทำร้ายเราใครมาโกงเราใครมาอ่าใครมาเขาเรียกว่าทำไม่ดีกับเราเราจะเราจะทำไม่ดีตอบอย่างเงี้ย ผมผมว่าเราคิดอย่างนี้ได้ไหมเราก็คิดได้ไม่ผิดหรอกครับแต่ท่านดูย้อนกลับไปดูคนที่คิดแบบนี้ส่วนใหญ่เขาก็จมปักอยู่กับอดีตอ่ะจมปักอยู่กับความโกรธแค้นนะครับจมปักอยู่กับความคิดลบต่างๆและเขาเองก็สุขภาพก็แย่นะเมื่อความคิดมันไปมันไปมันมันไม่ไม่ถูกเปลี่ยนอ่ะหรือความคิดลบเข้ามาสอดแทรกอ่ะเขาเองก็ไม่มีสันติสุขความสุขก็ไม่มีแล้ว ความร่าเริงใจใจร่าเริงมันก็หมดไปเลยถูกป่ะผมก็เลยมองว่าวันนี้สิ่งสำคัญมากๆแล้วก็คือเรื่องของการที่เราเองต้องเรียนรู้อ่าเขาเรียกว่าต้องมองมองคนอีกมุมมองหนึ่งนะครับผมเชื่อนะครับทุกคนเนี่ยเป็นคนที่โดยโดยพื้นฐานท่านถูกวางรากฐานมาดีแต่บางครั้งเนี่ยโดยสถานการณ์บางอย่างอาจจะบีบรัดทำให้เราเองเนี่ยตัดสินใจบางเรื่องผิดพลาดได้ก็ไม่เป็นไรครับทุกท่านเราเรียนรู้ที่จะให้โอกาสกันมากที่สุดอย่าลืมนะธุรกิจ Crowd วันเป็นเป็นธุรกิจแห่งโอกาสเนาะเป็นธุรกิจแห่งการให้โอกาสคนนะทุกท่านครับ founder คุณโจนัสเอริกแวนเนอร์นะครับ ซี อี โอ แล้วก็ staff ทั้งหมดนะครับใน Crowd วันเนี่ยเขาพยายามสร้างโอกาสให้กับผู้คนมากมายที่จะสามารถเปลี่ยนชีวิตกับเขาได้ทุกท่านครับนี่คือการตลาดที่ทรงพลังมากๆที่กำลังจะเปลี่ยนกำลังจะเปลี่ยนคนทั้งโลกเพราะอะไรเพราะเป็นการสร้างแพลตฟอร์มเพื่อรวบรวมผู้คนทั้งโลกมาอยู่ร่วมกันแล้วทำการตลาดร่วมกันเอากำไรมาแบ่งปันกันนี่ต่างหากที่จะทำให้เราสามารถไปได้ไกลมากๆในชีวิตของเราจริงๆทุกท่านครับเราอย่าเพียงแค่มองแค่ตื้นๆหรือมองแค่ผิวเผินนะให้เรามองให้ลึกเจาะให้ลึกเรียนรู้ให้มากผมเชื่อว่าทุกคนนะถ้าเจาะลึกเรียนรู้มากเราจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากๆผมผมที่ที่ที่ตั้งใจจะทำทำคลิปทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดผ่านเพจเพราะว่าอยากให้ท่านเองเนี่ยได้มีมุมมองความคิดอีกมุมมองหนึ่งที่ผมมีนะเอ่อท่านไม่จำเป็นต้องมองแบบผมก็ได้แต่ที่ผมพยายามบอกในสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เพื่ออย่างน้อยๆนะทุกท่านเองก็จะได้เข้าใจในอีกอีกด้านหนึ่งของชีวิตใช่ไหมอีกด้านหนึ่งของชีวิตถ้าท่านเข้าใจและท่านปรับตัวเองได้ปรับความคิดตัวเองได้อย่างน้อยมุมมองของคนมุมมองคนมุมมองโลกนี้มุมมองวิคนที่ประสบความสำเร็จนะครับเราเองก็จะเปลี่ยนความคิดตัวเราเองได้นะครับสถานการณ์ทุกอย่างสถานการณ์ทุกวันนี้นะมันไม่ใช่ง่ายถูกปะไม่ได้ง่ายเลยมันมันเปลี่ยนเรามัน มันเปลี่ยนความคิดของเราไปได้เลยนะบางคนถ้ายังจมปักอยู่กับ ความกลัวยังจมปักอยู่กับสถานการณ์ต่างๆทุกท่านครับเราเองต้องเลี้ยงชีวิตเนาะเราต้องดูแลครอบครัวนะครับเราต้องเราต้องก้าวหน้าในในการใช้ชีวิตจริงๆเพราะฉะนั้นอยากจะฝากทุกท่านนะครับว่า ถึงแม้ สถานการณ์รอบข้างมันจะอาจจะไม่เอื้อแต่วิธีการ ที่จะสามารถทำให้เราสำเร็จในชีวิตมันก็เป็นไปได้อยู่ใช่ปะมันก็สามารถเป็นไปได้อยู่นะครับก็อยากให้พี่น้องมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับว่าวันนี้นะการการตลาดใน Crowd วันพร้อมแล้วนะครับที่จะ support ท่านทุกคนนะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับผมตาเพื่อนท่านนะครับสามารถที่จะให้มุมมองความรู้นะครับและก็มุมมองการตลาดไม่มากก็น้อยขอให้ท่านชัดเจนในชีวิตของท่านเองขอให้ท่านชัดเจนในมุมมองของท่านเองอย่าเปรียบเทียบสิ่งที่เรามีกับคนอื่นแต่ให้เราเรียนรู้ที่จะพัฒนาศักยภาพที่เรามี แล้วเติบโตไปด้วยกันครับนะครับเติบโตไปด้วยกันนะครับและผมเชื่อว่าจากนี้ไปอีกไม่นานนะครับถ้าเราทำงานอย่างถูกวิธีเราทำงานอย่างถูกก็เรียกถูกเวลานะยืนอยู่ถูกที่เนี่ยยืนยืนอยู่ถูกที่เราก็จะประสบความสำเร็จได้จริงๆนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้เป็นเรื่องแรกนะครับที่มีโอกาสได้มาพูดคุยกันนะครับเรื่องของการเปลี่ยนความคิดวันพรุ่งนี้เจอกันอีกนะครับเราจะเจอกันอย่างต่อเนื่องหนึ่งเดือนเต็มนะครับเจอกันอย่างต่อเนื่องหนึ่งเดือนเต็มเพราะอย่างน้อยผมเชื่อว่าผมจะเอาความรู้ทั้งหมดตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ เรียนตั้งแต่ขายประกันชีวิตตั้งแต่ทำเขาเรียกว่า ทำการตลาดในเรื่องของ network ในการเป็นผู้ประกอบการในการทำงานเกี่ยวเรื่องประสานงานกับเขาเรียกว่าโรงงานที่เขาผลิตอาหารเสริมใช่ไหมแล้วเอาพวกนี้ความรู้ทั้งหมดหรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตการเป็นวิทยากรต่างๆที่ถูกรับเชิญไปเอาความรู้ทั้งหมดเนี่ยมาแบ่งปันกันทุกท่านครับนี่คือสังคมแห่งการแบ่งปันนี่คือวิธีคิดที่เราสามารถ ได้ความรู้อะไรใหม่ๆทุกท่านครับอาจจะไม่ได้แค่เรื่องความรู้ของ Crowd วัน แต่อย่างน้อยสิ่งที่ท่านรู้ถ้าท่านเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนอะไรที่ใหม่ได้ท่านกล้าเขาบอกกล้าที่เอาตัวเองเอาตัวเองออกมาจาก comfort นะ comfort comfort เดิมๆเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะก็เรียกว่ามันมันเป็นเหมือนกับที่กั้นที่กั้นของความปลอดภัยของตัวเองไงเราไม่อยากจะเราไม่อยากจะออกไปจากจุดนี้เพราะว่าถ้าออกไปกลัวว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทุกท่านครับ การที่เราจะออกจากจุดเดิมๆได้เนี่ย ท่านต้องมีอะไรรู้ไหมท่านต้องมีความเข้าใจมีความรู้ในสิ่งที่เราจะไปใช่ปะ ถ้าเราไม่เราไม่มีความรู้เราจะไปได้ไงทุกท่านครับก็อยากจะฝากนะครับการจะเปลี่ยนความคิดได้เราต้องเปลี่ยนชีวิตของเราก่อนเราต้องเปลี่ยน mindset เปลี่ยนทุกอย่างก่อนนะครับและถ้าถ้าเปลี่ยนความคิดได้นะครับชีวิตท่านก็จะเปลี่ยนครับอยากเห็นทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะครับแค่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและท่านรู้สึกว่าเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครไม่ต้องไป ไปอิจฉาใครนะครับแค่เราทำวันนี้ให้เต็มที่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดผมเชื่อว่าเราทุกคนประสบความสำเร็จได้นะครับวันนี้ขอทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับไม่มีใครนะครับที่ ใช้ความพยายามหรือใช้สรรพกำลังเต็มที่แล้วแล้วก็ทำต่อเนื่องไม่มีใครหรอกครับที่ไม่ประสบความสำเร็จมากน้อยอยู่ที่จังหวะและก็โอกาสใช่ไหมแต่ผมเชื่อทุกคนจะสำเร็จได้ใน Crowd วันนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณมากครับที่ตามคลิปผมอยู่นะครับนี่คือคลิปที่หนึ่งนะครับจะมีทั้งหมดประมาณสามสิบคลิปนะครับสวัสดีครับ